เราจะเอาห้อง คนเยอะๆเลย นี่ครับ10คนพอดีเลย โอเคไหนดูพิมพ์แชทอะไรกันบ้าง โอเคครับเกมเรากำลังเริ่มแล้วนะ เดี๋ยวผมจะดูว่าผมเป็นอะไรตอนนี้ผมเป็นคนนะ มีฆาตกร1คนแค่นั้น โอเค อันนี้ผมจอยห้องอื่นนะไม่ได้สร้างห้องเองไม่งั้นรอยาว มีการกดกันแล้วครับ โอ้อะไรเพื่อนใครนั่นเลยใคร ถูก skip ไปแล้วโอเคนี่คือการ skip นะครับ ก็คือยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับเราจะยังไม่โหวตนะครับด้วยการข้ามไปก่อน ตัวแดงมา ไม่เป็นหรอกมั้ง ไม่น่าไว้ใจครับ โอเคเราต้องรีบหนีออกมาก่อนครับ ผมว่าผมจะกลับไปดูนะ หน้าที่ผมทำ quest ดาวน์โหลดไฟล์โอเค เฮ้ยกดผิดเอ้ากดแผนที่แล้วมันยกเลิกเหรอ สีน้ำตาลมาหาผม สีชมพูมาละ รอจังหวะใช่ไหมสีน้ำตาล quest ต่อไปของผมอยู่ด้านล่างตรงนี้ มีกล้องอยู่มีกล้องอยู่ โอเคครับมีคนเจอศพ สีม่วงตายโอเคครับเราจะรอคำตอบของทุกคนนะครับ กรีนเหรอ มีคนถามกันแล้วครับว่ามันไม่มั่นใจว่าจะเขียว เขียวไหน เดี๋ยวผมจะบอกไปด้วยกันว่าผมกด skip แล้วกันนะ อ้าว ตอนนี้ยังไม่โดนโหวตนะครับยังไม่มีใครโหวต ยังเหลือฆาตกรอีก1คน เราต้องไปกันเป็นกลุ่ม มีฆาตกรแค่คนเดียวไม่เป็นไรหรอก เราต้องห้ามโทษทรงเดชครับ อ๋อ quest ผมอยู่ที่ห้องไฟฟ้า มีตัวดูกล้อง2ตัวเลย ชอบดูกล้องกัน เอาละ quest นี้อันตรายมากต้องรีบทำ มีคนเข้ามาห้องผมคนหนึ่ง เฮ้ย ได้เลยเพื่อนตามมาเลยตามมาเลย3คน3คน อย่าเลยอย่าเลยเอ้ย โอเคตามสิมีคนดูกล้องครับ2คนเลย2คนดูกล้อง เอาไม่อยากแยกเลยวะแยกแล้วเดี๋ยวกลัวตาย โอเคผมเชื่อใจสีแดงครับ มีคนตาย โอ้ตาย2เลยมิสเตอร์นูฟก็ตายสีเขียวอ่อนบอกว่ามันคือสีชมพูนะครับ เอาครับมีคนโทษสีชมพูเรียบร้อย เกมชนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมไปเข้าห้องนั้นมา รู้สึกกันว่าฆาตกรแค่1คนครับ เกมมันจบไวไป อันนี้ผมเลยเปลี่ยนเป็นห้องฆาตกร2คนแทนนะครับ โอเคครับ ผมเป็นคนบริสุทธิ์ มีคนดู Security อยู่ครับ มีคนตัดออกซิเจน ต้องไปกดข้างบนครับ ต้องไปกดข้างบน ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอเค มีคนเจอศพ สีส้มกับสีน้ำตาลตาย เดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตสีขาวชื่อโจทาโร่ โอเคครับทุกคนโหวตพร้อมเดียวกันสีชมพู ทุกคนร่วมใจกันโหวตสีชมพูไปแล้ว ผมว่าผมเชื่อใจสีขาวได้มั้งนะ สีขาวน่าจะเดิน quest อยู่ ตัวเก็บไปอีก2ใครล่ะ สีน้ำเงินไปว่ะ ใครสักคน เอ้ย อยู่กันเยอะไม่ได้ เฮ้ย ออกซิเจน ทางไหน ทางนี้ ผมว่าสีขาวผมโดนเก็บแน่เลย 5 8 3 8 1 โอเค อุ้ย ต้องรีบ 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 เฮ้ย สีฟ้า สีฟ้าเป็นฆ่าต่อหน้าผมเลย โอเค โกดโหวตผมนะครับ ไปเลยฆ่าต่อหน้า เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยน character ก่อนนะครับ นี่ผมเป็นคนดี โอเค คราวนี้ผมไม่ได้เป็นผีนะ สีม่วงกด แสดงว่าสีม่วงต้องเจออะไร สีขาวตายแล้วโจทาโร่ โอเค สีเขียวเป็น ผมเชื่อว่าจะต้องเป็น สีม่วง
Mission failed. We'll get them next time.
โอเค ทำ quest ผมเหลืออะไรสักอย่างเอ้อ ห้องนี้โดนล็อก สีน้ำเงินตายฮะ สีชมพูเป็นคนเช็คกล้อง แสดงว่าต้องเป็นสีแดง ไม่ก็ไอ้สีฟ้าเนี่ย แต่สีฟ้ามันโหวตฆาตกรถูก ผมว่าทำไมสีแดงกับสีฟ้าเนี่ย โอเค ผมเดาถูก นึกว่าจะผิดแล้วแตกไปเลย ผมอยากได้สีเหลือง อ่ะ Holy shit ชื่อแต่ละคน โอเคครับ เกมเริ่มแล้ว อ๋อ รอบนี้ผมไม่ใช่ฆาตกรนะ
I like it cut, G.
โอเคครับ ผมกลายเป็นผีไปแล้ว แต่เป็นผีเราไม่ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆนะครับ เรายังสามารถทำ quest ได้อยู่ครับ เกิดปัญหาว่ะ ผมว่าสีชมพูเสร็จแน่เลย โอ้ ไม่ใช่ สีดำเสร็จแทนแฮะ โอเคครับ เริ่มเกมต่อไป คราวนี้ผมเป็นคนนะ เป็นคนดีครับ ผมจะเป็นคนดู security เอง มีแต่คนโหวตสีดำแฮะ โอเคครับ โหวตก็โหวตสีดำปะ อ่ะ ทุกคนพร้อมใจกันโหวตมึงโดยเฉพาะเลย นี่ไง โดนปั่นละ สีน้ำตาลตาย ว่าสีแดงนะ
I like it cut, G.